สาวตุ้มก็สิพามาบ่อนเก่าเจ้าประจำนี่ล่ะ เอาแต่สิเปิดสินาย <laughs> คนก็สิย่างมาทางนี้ จั่งใกล้หม่องทำงาน พู้นทางเมืองเก่าเขาเจ้าก็สิอยู่สินอนก็บ่ไปนะ ก็กายมาทางนี้ โอ้ อากาศเริ่มเย็นเนาะ หนาวคัก มื้ออื่นต้องใส่เสื้อใหญ่กว่านี้ มื้อนี้ใส่เสื้อผ้าสำลีมาตัวเดียว มือเย็นปานบักหอยไข่ สิพาย่างลงไปบ่อนนี้ สิพาไปเอาดอกไม้สีแดง ขอมอบดอกไม้สีแดง วันอาทิตย์ให้ทุกคนเด้อ สีแดงออกสีชมพูเนาะ นี่แหละ ขอมอบให้ทุกคนนะจ้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข พักผ่อนอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุข ไม่พักผ่อนอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุข ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุข ท่อนตัวเนาะ สิบอกว่าให้เจ้าทุกข์เจ้าโศกเด้อ ก็สิบ่แม่นคำอวยพรเนาะ เจ้าสิมีทุกข์ปวดขี้กะ ขอให้ไปปลดทุกข์นะ <laughs> ขอให้ทุกท่านได้ปลดทุกข์ในตอนเช้า อ้าวนก บอกว่ามันเจ็บขาตกใจเบิด อีหล่ะ เนี่ย ขี้แตกแปดโลด ขี้ใส่เฮือนคนรวยล่ะ ไป ไปหม่องเก่าเฮานี่ล่ะ ที่เก่าเจ้าประจำ นั่งอยู่นี่จักวางจักคราว เฮาก็จั่งโซกันจักคำสองคำเนาะพี่น้อง วิ่งหัวบ่จ้า <laughs> วิ่งหัวบ่จ้า <laughs> เอ้ยเนาะ เปียกจื้นคือเก่าบ่หม่องนี่ก็ได้ ผีนี่นี่ ผีเห็นไหมผี <laughs> อ่ะ เซามีผีแล้ว เฮาก็มานั่งโซกันอยู่บ่นี่ <coughs> เริ่มต้นสวัสดีใหม่เนาะ สวัสดีพี่เกตกมลคนอีสานใต้เนาะ สวัสดีสาวไทยยายุพิน สวัสดีนัดนัวนะ ข้อยเห็นเจ้าขึ้นอยู่จ้าเพื่อนแต่ อยู่เพื่อนพิน แต่ข้อยเลิกงาน 5 ทุ่มเมื่อคืนนี่จ้า เห็นคือกันสาวตุ้มเข้าไปคราวหนึ่ง หังบ่ปากนะคะ ทักทายทุกคนนะคะ สาวไทยเพิ่นว่า เกตกมลก็สวัสดีทุกคนค่ะ นัดนัวก็ต่างย่างออกกำลังกายจ้า โอ้ย ย่างออกกำลังกายจั่งใด โอ้ย ก็อย่าสะฮ้องหลายเถาะกาก็ได้ ออกกำลังกายก็สุดแสนจะเมื่อยล้าเด้อ ทำงานนี่ก็ปานออกกำลังกายนะคะ ย่างตอนเช้าๆ ย่างก็จ้าวอยู่แล้วไปทำงานเนาะ เขาเจ้ามาอั่น โอ้ย มานั่งเอียงอยู่นี่ ข้อยมาสิได้หัวแฮงบัดนี้ หมู่เจ้าสองคนนี่มาจีบกันอยู่นี่ ไม่เป็นไร วันนี้ไลฟ์อีกนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อน ว่าซั่น <laughs> รับอากาศบริสุทธิ์ โอ้ย สวิตเซอร์แลนด์อากาศบริสุทธิ์โพด ยามใดก็บริสุทธิ์นะคะ ยายเล็กก็หัวแตหัวแตนนะคะ ยายเล็กก็ตกอกตกใจนะคะ ยายเล็กก็กัดแข้วยุ่มดากด้วยนะคะ ไม่ต้องลงคลิปนาน พี่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก พี่เกดเพิ่นว่า ทางบ้านข่อยก็หนาวคือกันจ้า นัดนัวเพิ่นว่านะคะ ผมสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนาวแล้วเนาะจ้า นัดนัวเพิ่นว่า ก็พามาเบิ่งวิวสวยหม่องเก่านี่ละ หม่องเก่านี่ละ ก็ขอบคุณนัดนัว ขอบคุณยายเล็กแอดยูทูบ ขอบคุณพี่เกดกมล ขอบคุณอันยายยุพินคนสวยให้อวยมาทางพี่เนาะ งึกงักงึกงักนิดหน่อยเด้อ สาวตุ้มง้างขา กล้องสิเอาตั้งลงดิน สิเอากล้วยมากินอ่าง <laughs> อาหารเช้าของสาวตุ้ม บางคน นอนฟังเด้อจ้า โอ้ เอาแต่เจ้าสิเฮ็ดหยัง นอนจกหีเล่นก็ฟังไปนำก็บ่ว่ากัน คอมเมนต์แหน่ก็ดี ผู้ลางคนเข้ามาส่งแต่สติกเกอร์ ฟ้าวแม่ว่าซั่น ยกตัวอย่างเช่นยายเล็กเนาะ ว่าจักสิฟ้าวกะเดือกกะดอเนาะ ถ้าสาวตุ้มไปช่องเพิ่นพิมพ์จนมือหงิกมืองอ หาลางคนก็บ่อ่าน ทำงานให้มีความสุขเด้อ ขอบคุณพี่เกดกมลค่ะ ทำงานก็มีความเมื่อยแหล้ว ความสุขอะ สิ้นเดือนก็ได้รับเงินเดือน แต่ว่ารับแล้วๆ บิลก็เอาไปสแต็กเบิด ขอบคุณนะคะพี่เกดค่ะ สาวตุ้มเอากล้วยมาหน่วยหนึ่ง ก็สิกินกล้วยอ่างได้บัดนี้ ผู้ลางคนก็มาถามว่า ทำไมกล้วยถึงโค้ง โอ้ย ตั้งแต่ควายก็ยังโค้งเนาะ ถามจิกหลิกจอกหลอก บางคนน่ะ สูมานั่งโสกันหยังอยู่นี่ สู กูสิหัวหยัง กูก็บ่ได้หัว บางแน่นี่มานั่งจีบกันอยู่นี่ โอ้ยเนาะ เกดกมลคนอีสานใต้ก็หัวแตหัวแตน ได้มงกุฎอันที่หนึ่ง หัวหยังเนาะบัดนี้เนาะ หัวขวัญควายก็ยังโค้งเด้ โอ้ย บ่มีควายไผดอกซื่อเกเด ตอนอ่อนแอแลนี่ก็โค้งเด้ ผู้ลางคนวิธีเก็บควายเพิ่น ลางคนก็บ่มีดอกผู้ใดเอาควายหัวควายลงไปทางลุ่มนำส่งในเนาะ บ่ดึงขึ้นมาทางซ้ายก็ดึงขึ้นไปทางขวา บาดมันแข็งแรงเนาะ โอ้ย วานพกกล้วย <laughs> เอ้ยเนาะ เว้าเรื่องจริง เอ้า ซบกันแล้วบัดนี้ เขาพิงกัน เขาพิงกันเริ่มซกเริ่มจกกันแล้วเนาะ ไปเบิ่งเขากินตำบักหุ่งก็อยากกินตำบักหุ่ง บัดนี้สองคนนี่จกกัน สาวตุ้มก็สิอยากจกนำเขา หนีดอกพี่น้อง หนีจากนี่ดอก